สวัสดีครับผมและก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ผมเนี่ยนะครับได้สมัคร All Member ของ 7 ไว้นะครับ ซึ่งสมัครโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับผมก็พนักงานเขาชอบเซ้าซี้ให้สมัคร ผมก็เลยสมัครแล้วก็เวลาไปซื้อของเซเว่นนะครับผมก็ เขาก็ชอบถาม all member ไหม all member ผมก็เลย อ่ะกดเบอร์ไปนะครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นผ่านมาเกือบปีนะครับ ผมซื้อของเซเว่นประจำเลยเกือบปี แล้วผมก็มีแต้มอยู่ในเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นกว่าแต้มเองนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเนาะหมื่นกว่าแต้มเนี่ยผมก็ แล้วอย่างนี้ครับอยู่ดีๆวันนี้นะครับ ผมก็ไปเซเว่นเนาะ ไปเซเว่น มือในกระเป๋าผมเนี่ยมีเงินอยู่แค่ 50 บาท ฮะแล้วผมก็ไปซื้อนมนะฮะซื้อนมซื้อขนมปังซื้อ โยเกิร์ต นะครับผมพอผมซื้อมาแล้ว ลืมไปว่าตัวเองมีเงินแค่ 50 กว่าบาท ผมก็เลยโอเคก็เลยหยิบ All Member นี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปถามพนักงานว่าไอเนี่ยผมมีแต้มอยู่นะ
คะแนนลูกค้ามีทั้งหมด10,641นะครับ
ครับผม
คิดเป็นเงินสดได้ทั้งหมด106 บาทนะครับ
ครับผม ผมมีแต้มอยู่ใน All Member เนี่ยนะครับผม นิดนึงนะ ใช้แต้มได้ไหม ปรากฏว่าพนักงานเช็คแล้วใช้แต้มได้ครับ แล้วมูลค่ามันมีอยู่ประมาณ 100 กับ 6 บาท ผมก็เลย ไหนๆก็เก็บมาปีหนึ่งแล้วเนาะก็เลยว่าเอ้ยขอลองใช้เลยได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็จะลองใช้ดูว่ามันมีความยุ่งยากอะไรไหม ปรากฏว่าใช้ง่ายมาก แค่ยื่นบัตรไปให้เขานะครับ แล้วก็บอกเขาว่าใช้ให้แต้มให้หมดเลยนะ มันก็ยังเก็บได้อีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ลูกค้าจะต้องการใช้ยอดเท่าไหร่คะ
106
106 บาทนะคะตอนนี้
เอ้ยไม่ใช้ อันนี้มัน174ใช่ไหม อันนี้มันทั้งหมดเท่าไหร่อะครับ
ทั้งหมดนะคะ
107
165 บาท
จากของ100 100กว่าบาทอะฮะ ผมจ่ายแค่ 50 บาทเอง นะฮะ160 กว่าบาทมั้งฮะผมจำได้ ผมก็จ่ายแค่ 50 กว่าบาท ซึ่งก็พอดีกับเงินที่มีอยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับผม ก็จริงๆ คือไม่ได้มาจะมาโอยเซเว่นหรือว่าอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะมา เชิญชวนเนาะให้ทุกๆคนเนาะยุคนี้มันเป็นยุคที่เราต้องประหยัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่เราไปซื้อของเซเว่นนะเราก็เก็บแต้มไว้เรื่อยๆนั่นแหละครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสิ้นปีเราก็รีบๆใช้แต้มให้มันหมดไปนะครับ อย่างวันนี้ผมก็ save ไปได้ตั้ง106 บาทเลยนะครับผมก็ฝากไว้นะครับ ก็มันก็เป็นไอเดียดีๆนะครับ ที่แบบว่าเราจะได้ใช้เงินให้คุ้มค่านะครับผม ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมก็เผื่อมีคลิปหรือว่ามีไอเดียอะไรดีๆนะเราก็จะได้มาแบ่งปันมาแชร์กันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม